วูล์ฟแฮมป์ตัน แอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และเชลซี คว้า 3 แต้ม โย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  สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kick to Ball ของเรานะครับ วันนี้เราจะมาสรุปผลการแข่งขันศึกการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันที่ 11 มีนาคม 2565 นะครับ เรามาเริ่มต้นที่คู่แรกเลยแล้วกันนะครับ คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันกับวัตฟอร์ด โดยวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับขึ้นนำก่อนในนาทีที่ 13 นะครับจากราอูจิมิเนส และก็นาทีที่ 18 คูโคเฮอร์นันเดสนะครับทำเข้าโกลตัวเอง แล้วก็นาทีที่ 21 นะครับดานิเอลโพเดนให้วูล์ฟแฮมป์ตันขึ้นนำ 2-1 เวลาต่อมานาทีที่ 85 รูเบนเนวิสนะครับตอกประตูฝาโลงทำให้สโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันชนะสโมสรวัตฟอร์ดไป 4-0 นะครับเรามาต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยนะครับ คู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างสโมสรอย่างลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนแอสตันวิลล่า โดยนาทีที่ 22 นะครับ คูตินโญ่นะครับยิงให้แอสตันวิลล่าขึ้นนำไป 1-0 จากนั้นในนาทีที่ 65 นะครับแมตตี้แคสนะครับยิงนำห่างไปเป็น 2-0 นะครับ จากนั้นในนาทีที่ 73 นะครับเชปเบิลนะครับยิงให้แอสตันวิลล่าตอกฟาโรงชนะสโมสรลีดยูไนเต็ดไป 3-0 เรามาต่อที่คู่ต่อไปเลยละกันนะครับ คู่ต่อไปเป็นการพบกันระหว่างเซาท์แฮมป์ตันกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ โดยสโมสรเซาท์แฮมป์ตันนะครับขึ้นนำก่อนจากสจวตอาร์มสตรองนาทีที่ 25 นะครับ จากนั้นคริสวูดก็ตามตีเสมอนิวคาสเซิลเป็น 1-1 นาทีที่ 32 จากนั้นบูโน่กิมาเรสนะครับยิงให้นิวคาสเซิลชนะไป 2-1 ในนาทีที่ 52 นะครับ จากนั้นก็จบเกมการแข่งขัน เรามาต่อที่คู่ต่อไปนะครับ คู่ต่อไปเป็นการพบกันระหว่างเชลซีกับนอริชซิตี้นะครับ เริ่มต้นมาในนาทีที่ 3 เท่านั้นครับ สโมสรเชลซียูไนเต็ดขึ้นนำจากซาโลบาในนาทีที่ 3 นะครับ จากนั้นในนาทีที่ 14 เมสันเมาส์ยิงนำห่างเป็น 2-0 นะครับ จากนั้นในนาทีที่ 69 สโมสรนอริชซิตี้ตีตื้นขึ้นมาเป็น 1-2 จากพุกกี้นะครับ จากนั้นในนาทีที่ 90 นะครับ ฮาวเวตนะครับยิงตอกฝาโลงให้สโมสรเชลซีชนะไป 3-1 ครับนี่คือการสรุปผลการแข่งขันนะครับที่ทางช่อง Kick to Ball ได้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังนะครับ หากคุณผู้ชมชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆทางช่องเราด้วยนะครับ หากคลิปนี้ขาดตกบกพร่องประการใดทางช่องขออภัยมาที่นี้ด้วยและกันโชคเจียเมียนความเสาะระเนียแปลว่ามีความสุขทุกท่านจุงกะสวัสดีครับ